สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหาผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าน่ากินมาก แต่ว่าเราไปกันสามคน คนนี้แล้วก็ตากล้องแล้วก็หนูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกัน โอเค นี่นะคะ คนที่เราจะไปด้วย ไป ขับรถขึ้นไป นี่ เราจะเอามอเตอร์ไซค์ไปซ้อนสามนะ <laughs> ขายังไม่ถึงเลยอ่ะ ดูดิ แล้วก็จะไปซ้อนสาม ดูทุกคน ไหวไหม รอดูนะ <laughs> ขายังไม่ถึงเลย พาไปไหวเปล่า ไหวไหม ไป ไป <gasps> อุ๊ย ขาเหยียบก็ไม่มี <laughs> ต้องปล่อยขาลง ต้องปล่อย นั่นนะ เหยียบเท้า <laughs> นาย อุ้ย โอ้บ้า <laughs> พาเออ เบาๆ เด้อ เบาๆ เด้อหนู ไปกับแบบกลัวชีวิตตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ อะไรอะ กลัวดิ นี่ ขาจะหักอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ดูเหรอ อันนี้เป็นหมู่บ้าน ว้า ทุกคน บรรยากาศดีมาก ระหว่างทางนะเนี่ย บรรยากาศโคตรสวย นี่ แต่ตอนนี้ตรงนี้มันเป็นถนนลาดยางขึ้นมาแล้ว แต่มันก็ดี แล้วน้องบอกว่ามันจะมีทางที่แบบว่าไม่ดีอีก เดี๋ยวรอดูว่าเราจะเจอทางแบบไหน โอ้ บ้า ลาหลอบ ลาหลอบ เหมือนบ้า รอ รอได้รอ พาหล่อเยอะๆ ตาลุยอินเต พายข้อกูเตะละมึงก่อน มึงก่อนข้อกูเตะมาก่อนเดี๋ยวก่อน อีตาโคเต อีตาโคเบฮามากันหนึ่ง จะข้อกูไม่ฮามา เออ สมัครต่อเลย อย่าก็ถอดเลย อย่าลงละก็ อันนี้คือเรามาถึงแล้วนะคะทุกคน โอ้ ลูกใหญ่มาก ลูกเยอะมาก โห ฝั่งนู้นทุกคน ทุกคนเห็นมันแดงๆ ไหม โคตรเยอะเลยอะ แต่ว่าทุกคนเห็นไกลๆ มันไม่เห็น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายให้ดูที่บ้านนะ เอ้ย บนต้นนะ แต่ไกลนะ น้องบอกว่าน้ำมันกลับไม่ถึงแล้ว ดูน้ำมันดิ <laughs> เดินกลับ ขึ้นดอยกลับเองเลย เข็นกลับบ้าน แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรอก่อน ทำไมไม่เติมน้ำมันก่อนมาแล้ว เอา เขาไปทางนี้เหรอ เราไปฝั่งนี้เหรอ ไปได้ไหม ไปได้ไหม นี่นะคะทุกคน เราต้องข้ามไปฝั่งนี้ คือเราต้องไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูก็จะตามน้องๆ ไปหน้าไป <coughs> ไหวเปล่าวะ โอเค <laughs> ไหวไหมเนี่ย ขาสั่นแล้ว ไปก่อน เออ โอเค ไปด้วยกันไม่ได้นะทุกคน <coughs> ดีๆ ดิ อย่า น่ากลัว ดีๆ โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวหนูไปต่อนะ Let's go ฮะ ไปทำไมที่นู่นอ่ะ ไปทำไมอ่ะ ขาสั่นหมดแล้วตอนเนี้ย ฮะ โอ้ ဖါဘၣ်လိၣ်လဲၤဘၣ် မၤအီၣ်ဖံအဘူးဘူးလီၤ. ဖါဘၣ်လိၣ်လဲၤဘၣ် မၤအီၣ်ဖံအဘူးဘူးလီၤ. อุ๊ย ดูดิทุกคน มาหล่อใช่ไหม เราจะไปไหนกันต่อน่ะ เราจะขึ้นต้นไหน ขึ้นแยกกันเหรอ แล้วฉันจะลงไปยังไง พวกเธอสองคนลงไปเนี่ย အိၣ်ဖးနဒိတၢ်ဂီၤသ့ယၤ, နအိၣ်ဖဲလဲၣ်န့ၣ်ပာ်နဒိဂီၤန့ၣ်ဧါ, ယစးအုးโทรศัพท์လီၤတဲာ်ယဲဒၣ်, ဖီယၤချၢ ဖါနကလီၤတဲာ်အီၤ, ဖါနကလီၤတဲာ်အီၤလၢယၤခီယၤခီတုၤလီၤ, ခီဖးသးလံ, ဖါမၤလိမၤယၤန့ၣ်ဘၣ်ဘၣ်, ပတမၤယၤန့ၣ်ဘၣ်ဘၣ်, မၤတပၤလီၤဟါလၢ ဖါအံၤတအဲၣ်လဲၤထီၣ်ဘၣ် ทุกคนดูน้องดิ จะขึ้นมาต้นนี้อ่ะนี่ มันสูงมาก ถ้าขึ้นต้นนี้อ่ะ มันโคตรสูงเลยดูดิ ဖါ โอ้ ဖါเอ้ย อย่าได้ โอ้ ဖီခါရမနီၤ เออ ยังห้ามไม่ได้เลยอะ ทุกคน หนูไม่อยากให้น้องขึ้นเลย ดูต้นนี้ดิ โคตรสูง มันสูงเกิน เออ ဖါเออ เออ อย่าดิแต่นะ เออ ทุกคน มันไม่ใช่ใกล้ๆ ด้วยนี่ นี่ นี่ หนูขึ้นมาต้นไม้ถือแล้วหนูก็อยู่ในบนต้นนี้แหละ ดูคนอื่นนะ อุ๊ย เผาผ้า ผ้า จับดีๆ นะ เดี๋ยวโดนแม่บ่นนี่ แต่น้องก็ขึ้นต้นไม้แบบนี้บ่อยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเขาไม่ขึ้นต่อหน้าหนูไง หนูก็เลยแบบกลัว เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกคนนึง นี่ อีกคน คนนี้ก็อยู่นู่นเหมือนกันนี่ ผ้า อุ๊ย เหมือนลีก่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ทุกคน น้องขึ้นถึงนี่แล้ว เหนื่อยไหมเนี่ย อุ๊ย ชูนิ้วสู้ๆ หน่อย ชูนิ้วสู้ๆ หน่อย ชูนิ้วสู้ๆ แบบนี้ เออ ยังไหวอยู่ ขึ้นต่อ พาพอคาราหมูเนาะ อะไรนะ อุ๊ย เสียรถมาใครอะ เสียรถใครมา ฮะ ทอดอะไส้ ตอนนี้น่าดูเขาเก็บผลไม้กัน แล้วเราก็ไปกินอย่างเดียว เพราะว่าเราขึ้นไม่ได้ ขาสั่น ขึ้นไม่ได้แต่ขึ้นไกลแล้วแหละ นี่ <laughs> แค่นี้ โอ้โห น้าพอ อยู่ไหนน่ะ เยอะมากทุกคนนี่ นาน่า เมื่อไหร่จะลงมา เมื่อไหร่จะลงมานี่ โยนมาให้กินด้วย <laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะ นี่ เราได้ประมาณนี้เลย แป๊ะๆ มากินกัน พี่ว่าได้กินไหมนี่ นี่นะคะ ตากล้องก็เป็นตากล้องให้เหมือนเดิม นี่ เราไปกันสามคน อันนี้คือไม่ได้ขึ้นเลย เมื่อกี้นะที่ไม่ได้ถ่ายตอนกลับอะทุกคน โทรศัพท์ตกแล้วหน้าจอขลาดแตก แต่ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆกินกันแล้วนะคะ ดูดิ กินกันอร่อยอร่อยมากนี่ คนนี้ก็คือขึ้นต้นไม้เหมือนกันนะคะ หน้าจอ เอ้ย ไม่ใช่ กล้องหลังของเรานะคะทุกคน แตก มันแตกแค่กระจก แต่ว่ากล้องมันไม่ได้แตก มันแตกแค่กระจกอะ ก็เลยแบบ ถ้าทุกคนชอบคลิปที่เขาทำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เขาด้วยนะ เดี๋ยวเขามาทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะคะ อยากให้เขาทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย บ๊ายบาย ได้กินแล้วนี่ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ